หายตัวแนวรุกไปคนหนึ่งนะครับสำหรับราชประชาครับวันนี้ไปตามแย่งมาได้ครับจะ ทำเกมขึ้นมาบ้างครับอ้าวแกะ ในกรอบเขตโทษครับอ่ะมงทิ้งออกไปก่อนครับอับดุลฮาฟิส แต่งมายังแก้ไขไม่ได้ครับ ทศพลนะครับตามเข้ามาพิ้วข้างในกลับมาที่ วางไม่แม่นก็เป็นบอลของติ๊ก ได้ตรงนี้จะเปลี่ยนสู่เกมลุกแล้วแต่ต้องเปิดไปยังติดอยู่แล้วสันเก็บได้ครับ พลิ้วเหมือนกันขอลองยิงไกลแต่ว่าโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับธานุกร
ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับแม่
<laughs> คือสื่อสารว่าเห็นทางกิตพลออกมาหาอะไรประมาณนั้นนะครับเคยขอลองอ่ะ ตรงกลาง ไปชนแต่ว่าบอลยังเป็นของสงขลา นัสลี ฝากไปอ้าวมี
ตีนออกหลังไป
เล่นไปเล่นมานี่ต่อเกมได้แล้วนะครับทางสงขลานะครับ เอาลงกรเหมือนจะไปลั่นหน่อยนึงแต่ว่ายังแก้ไขไปได้ อนุพันธ์ ธานุกร แม่ดูคล่องเลยทีเดียวนะครับ ข้ามซ้ายมาที่ยศวัฒน์ ควายมา ยศวัฒน์ครับ ทักษะดีจริงครับไปไม่ได้เน้นซ้ายที่มียศวัฒน์เนี่ยครับโดดเด่นเหลือเกิน
คือ สงขลานี่ บอลอยู่แดนหน้า แล้วก็กลับจบแบบจังๆสักทีนะครับสำหรับเจ้าบ้าน
ฝากขึ้นมาครับ นัสลีแล้วก็ธนุกรรีบไปครับแทงทางลึกก็เสียบอลครับ มารอน ธนุกร นะครับ
คู่นี้ยัง0-0ครับ
ว่ากันใหม่ครับ ยศวัฒน์ ครับ จะดูโดดเด่นได้บอลเยอะหน่อยครับยศวัฒน์ กลับไปใหม่ครับอลงกรณ์กลับมาแล้ว เขาเข้าใจกันดีครับหน้าที่ในสนามชานุกรอลงอักไม่ได้ครับหลุดกรอบออกไปไกลเลย เจโรมาชูก้า คีแมนแถว2เก็บอยู่อลงกรณ์อลงกรณ์ให้มาธานุกร ย้อนกลับไปขวาไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับ โอ้โหมีครับตรงกลางพลิกได้ ธานุกรให้มา 1-2 กันกับยศวัฒน์เอา ยศวัฒน์ น้ำหนัก 50-50 เอาออกมาไม่เจอบอลแต่ว่ายังมงเคลียร์ออกมาก่อนนะครับ แก้ไข ยศวัฒน์ นะครับลงกร
ลิบรู จ่ายต่อมาก็ไม่แม่นครับ
มงตั้ง
ยังกระโดดปัดบอลได้นะครับโอ้โหถ้าผ่านไปที่รณชัยรออยู่แล้วครับ บอลนะครับ
รณยศอีกทียังได้บอลทุ่มครับ
บอลของสงขลา เกือบพลาดครับ
สวนกลับก็ยังไม่ได้ ลง เปิดมาโชกทิ้ง แล้วก็แถว2ยิงยัดไปเคลียร์เหมือนไม่ เถินสวยครับ ธานุกรทิ้งออกมา กลับมาตั้งที่มารอนธานุกรเหลือคนเดียวนะครับที่เชื่อมเกม กลับมาตั้งที่ธานุกร ก็ยังไปไม่ได้ครับต้องกลับมาตั้งใหม่ธานุกร ขวาเติม
เองเลยครับหลุดกรอบไปครับ โต้กลับมาสักครู่ด้วยนะครับ เปลี่ยนมาทางขวา
อัครพล ธานุกร ยศวัฒน์ครับ ข้างในเชื่อมกันพลิกไม่ได้ณัฐพลอีกครั้งหนึ่ง วสันต์ครับ ยศวัฒน์รอครับ
เวลาก็ไม่เหลือนะครับไปโดนธนดลออกข้างเองครับ
ไม่รอแล้วครับ ธานุกร